บ้านของชาวบ้านในตำบลแม่พูนอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ได้รับความเสียหายจากดินโคลนถล่มเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ยังคงถูกปล่อยทิ้งร้าง แม้เหตุการณ์ดินโคลนถล่มครั้งใหญ่จะผ่านไปกว่า สิบ ปีแล้ว แต่ปัจจุบันชาวบ้านยังคงหวาดกลัวว่าจะเกิดเหตุดินโคลนถล่มซ้ำรอย โดยเฉพาะเมื่อเกิดฝนตกหนักในพื้นที่ เนื่องจากพื้นที่ตำบลแม่พูนมีชุมชนอยู่ตามไหล่เขา หากเกิดน้ำป่าก็จะมีความเสี่ยงที่จะเกิดความสูญเสียหนัก
ถ้าฝนตกมาปุ๊บเนี่ย ตามที่ว่าเราอยู่ใกล้เขาเนี่ยเรากลัวอย่างเดียวที่ว่าภูเขาจะพังทลายขึ้นมานะ แต่ถ้ากันน้ำน้ำเราก็กลัวเพราะว่า บนภูเขาเนี่ยบางทีมันไม่มีต้นไม้ใหญ่ที่ว่าจะมาซับน้ำเรากลัวน้ำมาไว เพราะถ้าเกิดน้ำวิ่งไวน้ำถ้ามีสิ่งกีดขวางอยู่ที่ว่าบางทีเขาไปคลองเนี่ยมันมันยังกว้างไม่พอหรือว่าไม่มีที่กักเก็บน้ำไม่มีฝายกักเก็บน้ำเราก็กลัวน้ำมาไวเนี่ยอันตรายสำหรับที่ว่าเราอยู่ข้างคลองมาก
สภาพภูมิประเทศในอำเภอลับแลซึ่งมีพื้นที่ราบน้อย ทำให้เกษตรกรหันไปปลูกสวนผลไม้บนภูเขา รวมเนื้อที่กว่า สี่หมื่น ไร่ ที่ผ่านมาฝ่ายปกครองอำเภอลับแลจึงต้องสร้างระบบเตือนภัย และระบบสื่อสารภายในหมู่บ้าน รวมถึงสร้างจิตสำนึกให้กับชาวบ้านช่วยกันอนุรักษ์ และฟื้นฟูป่าเพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดิน
แต่จากการจากการที่เราที่เราที่เราได้มีหน่วยหน่วย ศูนย์เตือนภัยเนี่ยเรามีหน่วยอยู่เวรยามเรามีการแจ้งเตือนภัยต่างๆเนี่ยเรามีประกาศเสียงตามสายบอกเหตุการณ์ต่างๆในขณะที่ฝนตกเนี่ย มันก็ทำให้การคลายเครียดพวกนี้ลดลง
เหตุดินโคลนถล่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เกิดขึ้นในช่วงกลางคืนของวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ต่อเนื่องถึงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สร้างความสูญเสียและทรัพย์สินของประชาชนเป็นจำนวนมาก ทำให้มีผู้เสียชีวิต เจ็ดสิบห้า คน สูญหาย ยี่สิบแปด คน